สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ คิตตี้ DIY เช่นเคยค่ะ วันนี้คิตตี้ก็จะพามาทำกระทงจากหัวปลีเหมือนเดิมนะคะ ยังมีอีกหลากหลายแบบนะคะ นี่เลยแบบตามที่เห็นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ สวยไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ มาดูอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำกระทงในวันนี้กันนะคะ อย่างแรกเลยเป็นฐานกระทงค่ะ ส่วนวิธีการห่อตัวนี้คิตตี้จะพูดในขั้นตอนวิธีการทำนะคะ ต่อไปเป็นหัวปลีค่ะ หัวปลีที่คิตตี้ใช้จะเป็นหัวปลีกล้วยน้ำว้านะคะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างกล้วยตานีนะคะ ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าเราจะได้สีแดงเข้มสดแบบนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นตะปูเข็มค่ะ ต่อไปกรรไกรค่ะ และสุดท้ายเป็นดอกไม้ธูปเทียนค่ะ มาดูวิธีการตัดแบ่งหัวปลีเพื่อไปใช้ทำกลีบกระทงกันเลยนะคะ ถ้าหัวปลีเราขนาดใหญ่นะคะ มีขนาดใหญ่เราก็ตัดแบ่งครึ่งนะคะ ถ้าชั้นด้านในแล้วมีขนาดเล็กเราก็ใช้เป็นกลีบหนึ่งได้เลยค่ะ กลีบด้านนอกนะคะ คิตตี้จะตัดแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ หรือใครจะใช้แบบนี้เลยขนาดใหญ่เลยก็ได้นะคะ เสร็จเร็ว คิตตี้จะใช้ขนาดเล็ก แบบนี้ ด้านบนได้แบบนี้เลยค่ะ ส่วนด้านล่างพับครึ่งแบ่งอีกนะคะ จะได้กลีบเท่านี้เลย จะติดแบบนี้เลยก็สวยนะคะ เราตัดแบ่งครึ่งก็จะได้ลักษณะโค้งสวยแบบนี้เลยค่ะ เราสามารถใช้งานได้เลย แต่คิตตี้จะเอาไปพับครึ่งนะคะ เพื่อโชว์ ด้านในของกลีบนะคะ จะมีความ มันเงาสวยนะคะตัวนี้ และในส่วนของฐานกระทงตัวนี้นะคะ คิตตี้จะใช้กลีบตัวนี้นะคะ ที่เราตัดแบ่งครึ่งแล้วมาตัดเป็นรูปหัวใจในลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็นำมาห่อด้านข้างแบบนี้นะคะ ห่อไปเรื่อยๆจนรอบเลยค่ะ จะได้แบบนี้เลย ถ้าใครขี้เกียจทำแบบนี้ไปลอยเลยก็ได้ค่ะ สวยแล้ว <laughs> และต่อไปถ้าเราห่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการติดกลีบ เราจะใช้ได้ทั้งสองส่วนเลยนะคะ ทั้งด้านบนและด้านล่างค่ะ คิตตี้จะเลือกใช้ด้านล่างก่อนแล้วกัน เพราะว่าจะมีสีเข้ม ที่คิตตี้ใช้ในคลิปนี้ก็คือจะเป็นกล้วยปลีกล้วย น้ำว้านะคะ ส่วนไอ้ปลีกล้วยไอ้ตองตานีคิตตี้เอามาให้เป็นตัวอย่างเฉยๆ คิตตี้จะใช้ส่วนปลายก่อนนะคะ แล้วคิตตี้จะพับเข้ามาแบบนี้ ถ้าพับแบบนี้มันดูทื่อๆไปมันใหญ่คิตตี้พับแบบนี้จะได้เกิดรูปร่างแปลกตาไปนะคะ เราใช้ตะปูเข็มยึดไปเลยค่ะ เราติดชิดกันเลยนะคะ เราจะติดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบเลยค่ะ ให้ตรงส่วนแหลมตรงนี้ชนกันนะคะ เห็นไหมคะว่าการที่เราเลือก พับใน ฝั่งนี้ก็จะทำให้เกิดลวดลายขึ้นมานะคะ เก็บส่วนปลายของ กลีบตัวนี้เข้าไปนะคะ นี่ จะพอดีเลยค่ะ เรียบร้อยหนึ่งชั้นชั้นแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชั้นที่สองใช้2 4 6 8 10 10เดี๋ยวนะ2 4 6 8 10 11ใช่12ค่ะใช้ทั้งหมด12กลีบนะคะ ทั้งหมดนี้คิตตี้ใช้หัวปลีประมาณ2หัวนะคะหัวละ10บาท และชั้นที่2คิตตี้ก็จะติดซ้อนเข้ามาเหมือนเดิมนะคะพับเหมือนเดิมเลยค่ะ ติดขยับเข้ามาด้านในนิดนึงนะคะ และชั้นที่2ของคิตตี้ก็เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ส่วนปลายแหลมของไอหัวปลีคิตตี้ก็หมดแล้วนะคะตอนนี้จะเหลือในส่วนของโคนแล้วก็จะมาพับใช้เหมือนกันค่ะ ใช้ให้หมดใช้ให้คุ้มค่ะ ส่วนโคนของเรานะคะในลักษณะนี้เราก็จะพับแบบนี้ค่ะ พับเหมือนกันค่ะจึ๊บมาติดเลย นะคะ แต่ที่ว่าหันฝั่งนี้จะงอนสวยกว่า ที่ใช้ฝั่งนี้ดีกว่า ได้3ชั้นแล้วนะคะ คิตตี้จะติด4ชั้นเลยแล้วกันกลีบของคิตตี้ยังเหลืออยู่นะคะ หัวปลีเรายังเหลืออยู่ ติดให้ซ้อนกันนิดนึงดีกว่าชั้นด้านใน จะได้ดูคล้ายกลีบดอกไม้ในธรรมชาติ กลีบเราเหลือเยอะ ชั้นที่4ด้านในคิตตี้จะติดซ้อนกันแบบนี้เลยนะคะ กลีบสุดท้ายแล้วซ้อนเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ เสร็จครบทั้งหมด4ชั้นแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นเพียงการตกแต่งดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ใส่ได้กี่ดอกเลยเหลือพื้นที่นิดนึง ใส่3ดอกดีกว่าเป็นเลขคี่จะได้ดูสวย การจัดดอกไม้ส่วนมากเขาใช้เป็นเลขคี่นะคะ จะได้ดู มันดูสวยกว่า โอเคประมาณนี้ แซมดอกคัตเตอร์นิดนึงจะได้ดูหวานๆขึ้นนะคะ นี่เลย และตอนนี้กระทงของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย สวยถูกใจกันไหมคะ ลองไปทำตามกันได้นะคะ รับรองว่าง่ายมาก ไม่ยากเลยนะคะ และเทคนิคนิดนึง การที่เราจะนำหัวปลีมาใช้นะคะ เราก็จะแกะ แยกกลีบออกนะคะ ให้ยางเขาหมดก่อนนะคะ แล้วก็ผึ่งลมนิดนึงให้เกิดความนิ่มนะคะ ถ้ากรอบๆแล้วก็แข็งจะทำยากนะคะ เราจะยึดไม่ค่อยอยู่ มันจะดีดตะปูหลุดออกเลยค่ะ อย่างนี้เลย และสำหรับวันนี้คิตตี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีอะไรแนะนำและติชมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้คิตตี้ทำในคลิปต่อๆไป สามารถกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้คิตตี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ